นี่เพื่อนๆเจอแล้วจ้ะ ดอกงามมากเลย นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็ อุ้ย ข้างบนก็มีจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่ งาม นู่นดอกหนึ่ง ดอกใหญ่นู่นดอกหนึ่งแต่สงสัยจะเอาไม่ไม่ถึง เออเดี๋ยวเอาดอกข้างล่างก่อน เอาข้างล่างก่อนเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวจะเฉาะให้ดู เอ้ยข้าวป่ามันก็ อย่างนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเฉาะให้ดูเดี๋ยวเฉาะให้ดูเนี่ยจ้ะ โอ้โห มาเฉาะเห็ดแล้ววันนี้ ได้เห็ดหลินจือก็ยังดี หรือว่าเห็ดเกือกม้าที่เขาว่า มันเอายากนะจ๊ะ เห็ดเนี่ยโอ้โห ต้องมีเครื่องมืองัดอย่างเงี้ย เห็ดอันนี้ก็ดีนะจะได้มาเอ้ย งัดก่อนเพื่อนๆ โอ้ย หมุนมืดล่ะเอ้ย แห้งมันไปถึง อุ้ย เห็ดเกือกม้ามันคือเกือกม้าได้ล่ะ โอ้ย เจ็บมือเว้ย โอ้ย ขอแน่ขอแน่ ลุ้นกันลุ้นกันเอาอื้อ เฮ้ย โอ้ย งัดยากเถอะเนาะ เออ งัดยังยากเลยจ้ะเพื่อนๆมาละ มาแล้วอุ้ย โอ้ย บอกไปแล้วเฮ็ดอันนี้ก็คือจังชากะ ว่ามันเกิดมาเป็นจังเสียจ้ะนี่ นี่ อันนี้ต้นสนนะจ้ะเพื่อนๆนี่ โอ้ย นี่ข้างในมันคือชากาเลยเห็นบ่นี่ มันเป็นผงๆจังเสียนี่ ผงๆ วางกล่องกันได้อจ้ะเพื่อนๆเด้อ นี่เป็นผงๆ เหมือนชาก้าเลย อืม